สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในโอกาสนี้ เรียนเชิญทุกท่านมารู้จักพื้นที่ ของ ตลาดหาดเล็กนะครับ
<laughs> เอ่อตลาดหาดเล็กนะครับเป็นตลาดที่อยู่ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับหาดเล็กก็คือตำบลหนึ่งใน เขตอำเภอคลองใหญ่นะครับจุดที่เราอยู่นี้ก็คือจุด ข้ามแดนนะครับแต่ว่าไม่ได้ข้ามหรอกเนื่องจากว่าวันนี้มางาน ญาติญาตินะครับมางานที่วัดคลองใหญ่เดี๋ยวก็คงจะเข้าไปร่วมงานนะครับก็บรรยากาศ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้าง นะฮะกำลังพัฒนาชายแดนให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสามสุดเลยนะครับสุดสายนะครับอีกสักระยะ สามสี่ เดือนตรงนี้น่าจะมีความสวยงามและก็น่าท่องเที่ยวครับมีโอกาสจะข้ามฝั่งไปที่เกาะกงนะครับ
ครับตรงนี้ด่านชายแดนนะครับ ระหว่าง หาดเล็ก นะข้ามไปตรง ป้ายสีส้มนะครับก็คือข้ามไปฝั่งเขมร แมคโครกำลังทำงานนู่นคือฝั่งของกัมพูชานะครับ เขตเกาะกงนะ สินค้าเช้าๆทางฝั่งเขมรก็จะ มารับสินค้าฝั่งไทยไปได้แก่พวกผลไม้และผัก ผลไม้ในช่วงฤดูนี้ก็จะมีลองกองตันหยงมัสนะ มังคุดทุเรียนนะ รถจอดเป็นแถวอยู่นี้ก็คือ กำลังจะขนสินค้าเข้าประเทศกัมพูชา ก็ถ้าข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับ จะต้องใช้พาสปอร์ต แล้วก็มีสถานที่ฝากรถนะ ฝากชั่วคราวก็ชั่วโมงละยี่สิบบาท ครับถ้าฝากแบบข้ามคืนนะครับ ก็คิดค่าดูแลด้วยนะครับรักษาความปลอดภัย วันละร้อยบาทนะ
พอขาดดูแลก็ไม่ได้คิดแล้วครับคือว่า
ฝากรถเฉยๆนะ
ฝากรถเก็บตามปกติครับ
อ่า
ชื่น
ครับสถานที่จอดรถนะครับ อยู่ริม เทือกเขาบรรทัดพอดีนะครับ เห็นว่าจะเดินทางมาจากตัวเมือง ตัวตลาด คลองใหญ่หรือมาจากจังหวัดตราดโดยตรง เป็นเส้นทางแนวเล็กๆนะครับตะเข็บชายแดน ซ้ายมือจะเป็นเทือกเขาบรรทัด ขวามือเป็นทะเลอ่าวไทยนะ จนมาถึงณจุดนี้ บ้าน คลองเล็ก บ้านหาดเล็กนะครับ ที่ข้ามไปประเทศกัมพูชา ครับจุดหมายปลายทางถ้าข้ามไปจังหวัดเกาะกงก็
ถ้ากรุงเทพมาไปลงเกลือไม่ใกล้กว่า
จะมี น้ำตกตาไตนะครับ
น่าจะไปแค่แค่พวกจันทร์เนี้ยมานี่จันทร์ระยอง
แล้วก็ ป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ชลบุรีก็ต้องไปนู่น เอนู้นบอก เอ็นู้น
บ๊ายบายกันนะครับชายแดนกัมพูชา ไม่ได้ข้ามฝั่งนะครับ ไม่ได้ไปชมน้ำตกที่สวย น้ำใสบริสุทธิ์ที่มีปลาตอดเวลาลงเล่นนะครับ อันนี้ก็ชมตลาดนะครับตลาด ตลาดนี้ก็เป็นตลาด มีประจำทั้งวัน
นะครับถนนตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้ก็ต้องวน
ส่วนใหญ่จะเน้นผลไม้นะ
ไปเจาะเนาะ
ตรงนี้ผลไม้ ส่งออกไปกัมพูชา ก็มีอาหารที่เป็นขนมปังนะขนมปังอันใหญ่ๆในแนวของฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็นผลไม้ทั้งนั้นนะ ริมทางเพื่อจะส่ง ตลอดเส้นทางนะครับแพ็คบรรจุ หีบห่อแล้วก็ขึ้นรถเข็นนะครับไปกัมพูชา ตลาดยาวไกลนะครับยาวไกลมากมีแต่ผลไม้ ก็ต้นทุเรียนถุงนะพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ผลไม้ก็กำลังจะไป ขยายฝั่งกัมพูชานะครับ เพราะฝั่งกัมพูชานั้นจะมีแต่ไม้ ดั้งเดิมผลไม้ดั้งเดิม ผลไม้พื้นเมือง ก็จะจบอยู่ที่สัญลักษณ์ของเมืองตราดนะครับ สัญลักษณ์ศาล
สมเด็จพระเจ้าตาก
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็ต้องขอ ยุติการรายงานทุกๆท่านไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณสจ.ดำรัสพุทธรักษานะครับที่เอื้อเฟื้อ บริการมาถ่ายทำในครั้งนี้ครับสวัสดีครับ